เวียนช้ำเลยจริง
มาดูช่างบ๊อบเอาเฟืองท้ายลงครับ
บัตรเจ้าเฟส
ของป๋าลึก
กูสะสมได้เลย
เพลาข้างขาดครับ
พัน มึงเอาของกูไปคืนให้หมด
ข้างในยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อันนี้ลำยองดำซิ่งเลย
เขารถรถเลยวะ
มาดูวิธีการครับลำยองดำซิ่งครับ
กำสะสมสันเสียปีหรือว่า
คือเขาจุรถจุรถแล้วว่ากิโยตุยเงวิ่ง
มาดูครับนี่ วิธีการเอาลงครับ
สะสมสันเสียปีบานเลย
โอ้โหตึ๊บเลยครับ
ว่าเรามันจังลืดเองนี่มันมันลืดเองลืดเราลืดเอง
โอ้ได้ เตะอะไรเละบ้านอ่ะตอนโยเจาะเลิงนะอืม
อยู่โจรแล้ว นี่เจนี่ดูดอกนี่เจนี่
จุบนู่นเลยกันนู่นเลย
เก็บไว้ตรงนู้น
โอ้
อ่า
นี่ครับขาดเลยครับ ปลายเกียร์ครับ
บิดได้มานองเลยปึ๊ดเลยเนี่ย
รถแรงเนาะ
รถแรง
มาก็สมมุติบิดก็ได้กี่ ได้แต่มันได้
ก็ไปไอ้มันมัน
ตรงปิดเลย
มันกระทุ่งใจตรงข้างบ้านได้ไหม บ้านได้เลย
เดี๋ยวไปตอกดอกหมุนตัวเฟื่อนไหมตัว
ต้องล้างก่อนครับนี่ดอกจอกยังดีอยู่เลย ล้างล้างใส่คืนเลยครับ
ว้า ปลามืดเอาเวียมือตูน
ตัวนาจะนับรอติดไทย
ต้องเอาเวียมันจอดมือกี่เทือนนี่น้องยุบเปล่าโจ น้องเอามือเอาเวีย
ดูเจ้าของครับ เจ้าของรถหน้าใสเลยครับนี่ ป้าเนนให้กำลังใจครับ
อืม บิดเลย
นะเอามาดูหน่อยสิ
ที่ประกอบได้ได้มุนมันบิด
เนี่ยดูสิเนี่ย
รถแรงครับนี่รถแรงมากครับบิด
รถแรงเนี่ยอย่างเงี้ย
ขาดสดๆเลยครับนี่
มุนบิดบิด
อืม
สดเลย
มุนมุนได้
กันสดๆเลย
ติดตาก็ดูได้ได้กันได้เกลียวเลย
วันเปื่อน
อันนี้รวมกันติดมาสามพันสองรวมกันติดเลย
สับพันส้ม
สามพัน
ขับรถไปจอดได้หรือจริง แล้วน้ำมันนั่นมาด้วย
งานพิเศษครับนี่ช่างบ๊อบ ลูกค้ากิตติมศักดิ์ต้องมาทำให้ก่อนอื่นเลย
ได้หนึ่งทางคน
ไม่มาไม่ได้เจ้าของนั่งร้องไห้คอยครับ ต้องมาให้ก่อน รัดคิวให้ครับนี่
สมาร์ทโอ้ยจ้ะ ที่หนึ่งเจ็ดที่หนึ่งเจ็ดที่หนึ่ง
ลองแนนโอ้ยลองแนน
ประมาณแปดเออแปดแปดที่หนึ่ง
มันตามุ้ยนี่เลยสมา
ไป
แปดที่หนึ่ง ประมาณแปดที่หนึ่ง
รถแรงครับ แปดสี่หนึ่ง เกียร์ร็อก เครื่องร้อยเจ็ดสิบห้าเสียเลือด รถแรงครับ ขึ้นลาดยางแตกเลยครับขาดเลยครับนี่
ចាស់ដីទៅ
ดูช่างบ๊อบจะทำยังไง ตอนนี้กำลัง
ผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจะทำยังไง
ทำความสะอาดอยู่ ทากาวครับไม่ใช่
เอาเอาอันนั้นไปก่อนนะ
ทากาวครับไม่ใช่ดมกาวครับ
เอาไป อยู่ข้างหลัง เบอร์สิบสี่แวนให้ด้วย
ใช้เวลาไม่นานครับ จะเสร็จแล้ว
นี่สองร้อยกิโลจี้เลย
สองร้อย
สองร้อยรถปีขันเงือบหน่อย ปิ้งมันช่วยกาว
bên như nó thơm tinh mô cào
คำโยมวยเหรอ
มันมันมึง มันอยู่บดอ่าสายโมนามาท้องอยู่นี่ เงี้ยมันบอบอตุสายโมนาไป
โอ้ หนักหนักครับนี่
แล้วละเงี้ยละเงี้ยไอ้รถแข่งเก้ความร้อนตุจะตัดเลิงตัวเลยตัวเลยละเงี้ยละบุญมงเจีย
ดูการขึ้นเฟืองท้ายครับ
พอแต่ชูมันเคยติสระต่อต่อต่อลาเลยบางคืนมุน บางคืนมุนเนาะได้
สูงชิบหายว่ะ
ในใจก่อนที่มีหนักจำต้องเลย ทุกตอนนั้นก็ได้ตาละ
ไป
หนักครับงานหนัก โอ้เรียบร้อยครับ
เอาเอาเอา ต้องการ
ใส่น็อตแล้วครับ เสร็จครับเรียบร้อย